สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆดื่มกาแฟเช่นเคยนะครับ วันนี้ก่อนไปทำงาน รับบรรยากาศลมหนาวแบบเต็มๆนะครับวันนี้ สายลมเย็นๆนะครับเพื่อนๆลมหนาวแบบ เต็มพิกัด <laughs> ไม่ลมอย่างเดียวนะครับเย็นด้วย เย็นครับวันนี้เย็น ถ้าดูท้องฟ้านะครับท้องฟ้าก็สวยดีนะ กล้องมาจับไหม ท้องฟ้าสวยนะครับเพื่อนๆลมแรงมากครับวันนี้ลมแรงมาก ว่าไงแพนด้า ไปทางไหน ไปนั่งอยู่นู่น นะ นี้ให้ดูบรรยากาศสายลมนะ ลมเย็นๆนะครับวันนี้ไม่ลมเปล่าๆนะครับเย็นด้วย ท้องฟ้าก็ดูสวยดีนะครับ ครับ ก้อนเมฆสวยดีนะครับเพื่อนๆ <coughs> ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงนกกันหรือเปล่านะครับ ว้าว ลมเย็นๆนะครับ <laughs> มีหมาน้อยไปด้วยนะครับเพื่อนๆ หนาวไหมแพนด้า นั่งด้วย มานั่งกับหมาน้อยมา มองกล้องดูกล้อง ดูกล้องอยู่ ดูกล้องดิดูกล้องดิ ขอทักทายส่งกำลังใจ <coughs> โอ้ยติดคอ ขอทักทาย ลิ้นพันกัน ก็ทักทายส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ธรรมชาติสร้างอุปสรรคขึ้นมา ให้เราได้เรียนรู้การต่อสู้ในชีวิต สู้ๆนะครับ ตักแมนบอแมน <laughs> ไปแล้วครับ ทำงานกัน